สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อที่ทุกคนรอคอยครับผม นั่นคือ fighter ตัวไหนเก่งที่สุดครับผม อ่ะมาเลยดีกว่าครับ คือตอนนี้ fighter มันเข้ามากันอีกเยอะแล้ว ก็คือตอนนั้นมีแค่ เมื่อเดือนก่อนอ่ะมันมีแค่มอตอสกับลิงเข้ามา ไอกระดูกอ่ะกับลิง แต่เดือนนี้ครับมันมีสกัดเข้ามาอีกตัวหนึ่งละได้เวลาที่จะจัดอันดับ fighter ทีครับหลังจากรอมานาน ขอเริ่มที่อันดับที่แปดนะผม fighter โลกลืมสานิส ตัวนี้ครับผมแม้จะมี skill ดอนไม่ใช่ดอนเนี่ย skill gentleman ที่เรียกว่า โอ้โหพี่รอมันเลย พี่เป็นพระเอก แต่ว่ากระทั่งในไต้หวันตอนนี้ก็ยังไม่มีใครใช้นะฮะ ปรับ buff เพิ่มแล้วก็ยังเงียบเงียบเหงาเหมือนเดิม ดังนั้นสานิสไม่ work ครับผม อันดับแปดครับ อันดับที่เจ็ดครับ หอกสายฟ้าจากนรกเซฟี่ ตอนนี้ที่ไต้หวันกำลังฮิตนะ แต่ว่าที่เมืองไทยยังไม่ฮิตเลย คือเราจะอิงจากเมืองไทยเป็นหลักโอเคป่ะ ไว้ปรับซีซั่นสามค่อยค่อยว่ากันใหม่ แต่ตอนนี้เซฟี่ครับกำลังเป็นที่นิยมในไต้หวันแต่ในไทยไม่ฮิตดังนั้นข้ามไปนะครับ อันดับเจ็ดของเซฟี่ครับผม อันดับที่หกขอดูโพยนิดนึง มีโพยอยู่ในมือนะฮะ ตัวละครโปรดของปาลักเองของปาลักเลยครับ ไม่ใช่ตัวนี้ มอตอสครับผม พี่ดูของเราทำไมอยู่อันดับหก อันนี้เริ่มจะมีเนื้อหานิดนึงนะครับ ก็คือว่า มอตอสเนี่ย จริงๆเก่งนะ คือมันเก่งในการเข้าแต่มันออกไม่ได้ แล้ว damage ในการ burst ก็แรงนะ ดูดีอ่ะ แต่แบบเมื่อเทียบกับ fighter ตัวอื่นครับ มีตัวอื่น มีตัวอื่นที่ลูกเล่นดีกว่านี้ครับ อันนี้เข้าไปตรงๆ สับปุ๊บกดเปิดผีโดดทุบแล้วต้องยืนนานๆ คือข้อเสียจริงๆของมอตอสที่ทำให้มันตกอันดับครับ คือท่าผีของมันนั่นแหละ ไม่ใช่ mana ก็จริงแต่ว่ามันต้องทับใช้เวลานานในการยืนทำ damage ครับ เข้าใจป่ะ คือต้องยืนอ่อยๆ จนกว่าผีมันจะปั่นเสร็จนะครับ ทำให้มอตอสเป็นตัวละครที่แบบว่า เหมือน skill ขาดไป damage ไป skill นึงอะคือต้องยืนนานอะไม่ใช่ใครเขายืนอยู่คุณหรอก ถูกป่ะ เจอผีเขาเดินหนีแล้วไม่งั้นเขาฆ่าคุณทิ้งละ ดังนั้น damage จริงมีแค่สอง skill ทำให้มอตอสตกอันดับมันอยู่อันดับหกครับผม อันดับที่ห้าครับ อันนี้จะเริ่มเข้าสู่ตัวแข่งแล้วนะห้าอันดับจากถัดจากนี้เนี่ยเป็นตัวแข่งทั้งหมดนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ดังนั้นเนี่ยถึงแม้อันดับจะปรับเปลี่ยนกันมากแต่ก็ยังเก่งทุกตัวนะครับบอกไว้ก่อน เดี๋ยวหาเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอันดับไม่สูงไม่เก่งไม่ใช่นะฮะ อันดับห้าครับลิโป้แม่ของ skin สีทองด้วย เรารู้สึกว่ามันลิเกไปหน่อยชอบสีนี้มากกว่า ลิโป้เก่งตรงไหนตรงที่ว่ามันสามารถ wave เพื่อ slow แล้วพุ่งไปใส่ศัตรูได้ไกลมากครับ คือระยะของการทำการของมันอ่ะหนึ่ง สอง สามทุบแล้วลอยเนี่ยทำให้ลิโป้เปิดเกมได้ค่อนข้างดีครับ หนีก็ดีด้วย และที่สำคัญถ้าเกิดว่าต้องเผชิญหน้าหนึ่งหนึ่งกันแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยครับ กด ulti ทีไร ฝ่ายตรงข้ามวิ่งไปทุกทีเลยฮะไอ้ท่า Conqueror เนี่ย มันเพิ่ม damage เยอะมาก ดูดเลือดเยอะมาก ถ้างั้นถ้าฟันแรกลิโป้หนึ่งหนึ่งไม่มีใครรอดครับ เป็นเทพเจ้าหนึ่งหนึ่งของจริงนะฮะ กด ulti ปุ๊บมาเลย แต่ถ้าเกิด ulti หมดก็ไปเลยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ด้วยความที่มันสามารถเข้าเกมได้ดี เข้าทำเกมได้หนึ่งหนึ่งได้ และมีท่า ซี ซี สองท่าคือ knockback ไม่ใช่ knockback ท่ายกให้ลอยคือไอ้ท่าพุ่งท่าเนี่ย Restorian เนี่ย กับท่า Impale ที่ slow ได้ทำให้ลิโป้ล้วงง่ายครับ แต่ข้อเสียคือมันก็ค่อนข้างปลอดนะลิโป้ตามนั้นแหละ ลิโป้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่น พูดอะไรมากไม่ค่อยได้ อันดับที่สี่ครับ จริงๆอันนี้ตอนแรกว่าจะให้อยู่อันดับสูงกว่านี้ ราชาวานอน วูคองครับผม ตอนแรกนี่คิดว่าวูคองน่าจะอยู่สูงกว่านี้ครับ แต่ปัญหาคือ ตัวนี้ชื่อว่าราชาพลิกเกม เกิดเมื่อไหร่พลิกเกมเมื่อนั้น แต่ถ้าไม่เกิดก็พลิกเกมมา P I G พลิกที่แปลว่าหมูครับ เพราะว่าไม่มี damage ถ้าวูคองโดนเก็บก่อนเกิดจบครับผม ทุกอย่างจบ แต่ถ้าเกิดวูคองเกิดทุกอย่างก็จบเช่นกันครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้มันเป็นดาบสองคมนะครับ เกิดทีมชนะไม่เกิดทีมพังครับ เพราะว่าท่าของมันเนี่ย ถ้าเกิดมีของคีครบครับศัตรูกองกันเมื่อไหร่แล้วคีเปี้ยงเดียว สามพัน กว่าจะ triple kill ทีเดียวจบก็เป็นได้ ดังนั้นมันอยู่ระดับสี่เพราะว่าลุ้นว่าเกิดไม่เกิดครับ ต้นเกมไม่เกิดแน่นอน แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็จบเกมครับผม อันดับสี่เป็นของหงอคงนะครับ หลายคนบอกว่าสกัดอันดับอันดับหนึ่งใช่ไหม ไม่ครับ อันดับสามสกัดครับผม สกัดมันเก่งไม่ใช่เหรอป๋าป๋าชมตรงนี้ทำไมให้มันอันดับสามเพราะว่าสกัดเนี่ยแม้จะเก่งแค่ไหนก็ตามครับ แต่ว่า skill ของมันอ่ะ มันต้องต่อ combo กันต่อเนื่องยาวนาน พุ่งไปชน ทุบหนึ่งทีสะบัดออก พุ่งใส่ ทุบห้า combo ซึ่งถ้าทำขนาดนี้ได้เนี่ย คุณต้องมี Purity มา ไม่งั้นโดน stun หยุดเกมก่อนแน่ๆ แล้วคือกว่าจะไอ้ท่าพุ่งมันเนี่ยข้อเสียข้อเดียวเลยที่ไม่ชอบใจคือว่าถ้า Fury Strike ปุ๊บพุ่งไปโดนผิดคนขึ้นมาครับ เช่นจะเข้าไปล้วง carry ชน tank ชน fighter ก่อน มันจะไปไม่ถึงครับ มันติดเฮ้ยนายอย่าขวางเราสินายอย่าขวางเรา เหตุผลเนี้ยครับทำให้สกัดเนี่ย มันไม่ได้ไปไปถึงดวงดาวไม่ถึงที่หนึ่ง แล้วก็เอาความนิยมที่ไต้หวันเองก็ค่อนข้างจะน้อยกว่าสองอันดับบนครับผม ก็เลยให้เป็นอันดับสาม ถามความโหด combo ดีไหม ดี ถ้าเล่นใน Public แบบเล่นแบบโหมดปกติเก่งไหม เก่ง จากนั้นถามว่าคุ้มคุ้มค่าที่จะซื้อไหม คุ้ม แต่ถามว่าเก่งแบบงานแข่งแบบตัว top peak ๆได้ไหม ยังไม่ถึงครับ ส่วนใหญ่เขาจะเลือกเป็นสองอันดับบนมากกว่า อันดับที่สองครับ หลังจากที่เก็บงำความสามารถมานาน เราลอง test ดูแล้ว คนอื่น test ดูแล้วรู้สึกเป็นกำลังเป็นที่นิยมตอนนี้คือมาลอชครับผมอันดับสอง ด้วย skill ultimate ที่ล้วงลึกล้วงจริงล้วงถึง carry mage อยู่ไกลแค่ไหนก็โดนล้วงได้เสมอครับดังนั้นเนี่ยช็อคของมาลอดเป็น ultimate ที่เรียกว่าโกงที่สุดของ fighter ในตอนนี้เนี่ยความคิดของปารักนะ คือเอ็งโดดไปอย่างนั้นน่ะ และท่าที่สองครับ ไอ้ท่า cleave เนี่ยครับท่าฟันชั่วสะบัดเนี่ย มันเป็น true damage ครับ ซึ่งหลังๆเนี่ย พวกแบบเกาะหนาๆเลือดเยอะมันเยอะไง การใช้ cleave ฟันเนี่ย มันเป็น damage ขาว damage ที่แท้จริงมันหายหวบเลยครับ แล้วมันสามารถกดสะบัดได้เรื่อยๆ เพราะว่า cooldown มันแค่อะไรเอง ห้า วิทำ max cooldown ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ สาม วิสะบัดปุ๊บ slow ต่อสะบัดใหม่ มีมีอย่างนี้ยืนกระโดดเข้ามาก็ตัวใครตัวมันนะครับ ยิ่งมันล้วงแถวหลังเนี่ย mage กับ carry เลือดไม่เยอะอยู่แล้ว โดนฟัน true damage สามสี่ ทีก็แทบไปฮะแล้วด้วยความที่ถ้าเกิดเบิร์ดมันสายถึกเนี่ยมันสามารถยืนแนวหลังได้นานพอสมควรทำให้คู่คู่ต่อสู้ต้องลำบากใจว่าจะฆ่าไอ้นี่ดีหรือจะฆ่าไอ้ข้างหน้าดีครับ และที่สำคัญคือถ้าเกิดตอนอนาคตเนี่ยตัวไอรีเข้าปุ๊บ มาหลอด combo ไอรีจะเป็นอะไรอะไรที่สนุกมากคือ โดดบึ้มปุ๊บไอรีพุ่งปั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 งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในทุกอย่างจะจบลงในพริบตาครับผมทำให้มาหลอดเป็นตัวละครยอดนิยมอีกหนึ่งตัวของเซิร์ฟไต้หวันนะครับดังนั้นในเมืองไทยเราก็มองว่าคนก็นิยมเล่นกันเยอะแล้ว ตัวนี้ครับมีอนาคตแน่นอน อันดับที่หนึ่งครับโหดที่สุดของสาย fighter ยังคงเป็นโอมาอยู่ครับป๋าทำไมโอมาไม่ใช่สกัดอ่ะ คือมันเหมือนจะดราม่าหน่อยระหว่างโอมาสกัดนะ โอมาเนี่ย มันล้วงได้ลึกกว่าสกัด และแม่นกว่า คือถ้ามันพุ่งปุ๊บเนี่ย มันไม่แคร์ว่าเจอ fighter เจอแท้งมันจะพุ่งทะลุไปปุ๊บ แล้วไอ้ท่าทุบของมันเนี่ย จาก skill หนึ่งอ่ะแทนที่จะทุบโดนไอ้ตัวข้างหน้านะ มันมีระยะยาวอีกนิดนึง ความยาวของ skill ที่มากขึ้นเนี่ยครับทำให้โอมาเนี่ยเหนือกว่าสกัดในท่าพุ่งท่าที่หนึ่ง อันดับสองคือสวักเกอร์มันทุบปั้ง stun เป็น area ซึ่งอันนี้จะเหมือนเหมือนเซลสกัดนะ ซึ่งสกัดเนี่ยทุบปั้ง slow เป็น area stun ชนะ slow ครับเอาง่ายๆ ดังนั้นเนี่ยสองท่านี้ทำให้โอมาเก่งกว่าสกัด และ ultimate skill ครับ Walking Tall ของของโอมาเนี่ย มันปั่น damage ได้อย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือพวกท่าปั่นข้อเสียศัตรูเดินหนีได้ แต่โอมาปั่นปุ๊บศัตรูติด stun มันก็โดนปั่นอยู่งั้นอ่ะ อย่าลืมว่า Desolate ของมันเนี่ย ก็ทำความเสียหายกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์อีกต่างหาก ดังนั้นโอมาครบเครื่องเรื่องของการ ซี ซี stun ล้วงทำ damage โกงอะ ทำให้โอมาเป็นอันดับหนึ่งของ fighter ต่อไปครับผม และที่เมืองนอกไต้หวันเองก็ยังเป็นอันดับ top top คนเลือกใช้เยอะเหมือนเดิมนะฮะโอมาเนี่ย โอเค งั้นสรุปนะครับ เรียงอันดับกันใหม่ ต้นยันจบนะ อันดับที่ แปด ครับไซนิส ปรับไปปรับมาที่ไต้หวันก็ยังไม่ฮิต เมืองไทยก็ไม่ฮิตเหมือนเดิม อันดับเจ็ดเซฟี่ เอาของเมืองไทยตัวนี้ยังไม่ฮิตนะครับ ของไต้หวันเริ่มกลับมาฮิตแล้ว ถ้าเกิด patch หน้าซีซั่นสามมาอาจจะติด top three ก็ได้เซฟี่ตัวนี้ อันดับที่หกครับ มอตอส ราชากระดูกครับ ตอนแรกรักมาก ตอนนี้ก็ลาก่อยครับ แพ้ แพ้เพื่อนร่วมวงการไปแล้วครับ อันดับที่ห้าครับ ลิโป้ ยังคงวนเวียนอยู่กับตัวระดับกลางๆนะครับ ใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ แต่ก็ถือว่าเก่งนะที่ไต้หวันคนก็ใช้กันเยอะเหมือนกัน อันดับที่สี่ครับ ราชาพลิกเกม งอคง ถ้าเกิดเกมไม่พลิก ไม่เกิดกับพลิกหมูเลยครับ ตัวนี้ อันดับที่สามสกัดครับ ล้วง ล้วงอาจจะไม่ลึก แต่ใครโดน combo ไป ร้องว่าปล่อยกูเถอะแน่นอนครับ combo มันรัวจริงนัวมากครับ หนีไม่ออกจริงๆฮะ และยืนเลนดีด้วย อันดับที่สองครับ มาลอส กระโดดไปทีก็ช็อกทีครับ ulti เนี่ย สมชื่อช็อก ช็อกเสร็จไม่พอมี slow อีกต่างหาก slow ไม่พอ ถ้าอยากเอาตายก็ฟาดดาบรัวๆครับ อันดับสองครับผม อันดับหนึ่ง พี่เขาพี่คราวงามของเราครับ โอมา จนตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมทั้งในเมืองไทยและไต้หวันนะครับ ใครอยากได้ fighter ดีๆตัวนี้ไม่ผิดหวังครับผม อันดับหนึ่งของเราใน patch เดือนมิถุนายนนี้ สำหรับ สิบ อันดับ เอ้ย แปด อันดับ fighter ครั้งนี้ป๋าขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ใครอยากให้จัดอันดับอันดับอะไรเราตัวใหม่มาเดี๋ยวป๋าจัดให้ใหม่ ตอนนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถูกใจอย่าลืมกด subscribe ล่ะ บ๊ายบาย